สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเกษตรหลังบ้าน channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ เพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มาวันนี้หลังจาก ที่เราเอาเห็ดมาใส่ในโอ่งนะครับ ก็เริ่มจะ ออกแล้วนะครับนี่เห็ดเริ่มออก ให้เราเก็บแล้วนะครับ เก็บไปหลายรอบนะครับแต่มันออกไม่เยอะ วันนี้ออกเยอะหน่อยก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เราจะมาเก็บเห็ดกันนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ สอง สาม เก็บแค่นี้ก่อนนะครับนี่ยังเล็กอยู่เดี๋ยวเก็บวันหลังนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับเห็ด มาให้เราเก็บเรื่อยๆเก็บไป เรายังไม่ได้ทำกินก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ รอ รอ ที่ออกหลังนี้เรา ค่อยเก็บไป รวมกันจะได้เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ